ลูกตาตุยแม่บ่ายเยี่ยของกี ไอ้ยืนไอ้ยี่ใจเหรอ
แม่ไหน
ยี่ใจเหรอ
ยี่ยึงโอ้ โหตาอยู่จรจริงๆฮะ ไม่ยมากัดแพ็ก แดงได
มาจากก็ โอ้ไอ้สิไอ้เยี่ยมลูกใหญ่
<laughs>
ถอยรถนำดินดอนบอล เราแยกหลังเลย ตรก จ่อมือริงจุดมาดองบ่
อืม
ถอยมันเตะจ่อมือถอยมันเตะจ่อมือกันขอบเล่านะ ถอยกรอง
โอ้ถ่ายพูดเขาเลย
เอา
ทำจองโจรพูดฮัก
เดี๋ยวจูลาคนเจ้า คนเจ้าเคย
จอง
ตอนเดิมรุยมอแต่ก็ตอนเดิมรุยมอโอ้ยนี่เด้อตาอัน
โอ้บ้านเทินเตอร์วะ
โอ้ยนอตาโมตั้งไงบ้านเธอจีดีจี
ย่าสลัดปุย
โอ้
ฮาร์มุกกับมุกนั่งฮาร์มุกเราได้ เราแค่ตัว แค่ตัว ลูกว่าโดด
นี่การอยู่แค่ข้าวจ้อ
วิวข้างลือล้อมไม่สิเนี่ย
รอไม่ให้เลย หายตึกจริงเจิญ
อืม
ถ่ายลาเดอร์ไฟกำลังเลยตอน
อ๋อนี่นะตอนแบบหวัดเสียวหวัดเสียวละเต้าตาคิวต่อไป
ลองมุ่นตัวไหน
เต้ตกลอยกี่
นู่นจะลองถ่ายแล้วนู่นหัว มันน่าถ่ายกรม
อ๋อนะอยู่อามุม
มือก็ได้ แต่เยอะนู่นถ่ายจากตอนนู่นไป ถ่ายจากตอนเตี้ยเต้เข้าท่า
เออนะ แต่เทียบหลังต่อเคยนี่มิก
เออ แกต้องเที่ยว
นี่นะ
แต่ออกกำลังเลยตลอด มือขวดมา
เพิ่มไม่ได้
เวลาดะเต้ไม่ควด
เออเราเลยได้ที่มีขวดติดว่า นี่น่ะออกกำลังจริง โอ้กระดาษอ่ะ
โอ้
ออกกำลังจริงนี่ แต่เวียเราสมเด็จ
นี่ ชั้นไหนเนี่ยชั้น3ชั้น4นี่
ทำไปเป็น ชั้น 7 ชั้น 8 9
เดี๋ยวนะเราเธอบันไดตะไร
นี่
เออ
แต่ก็ต้องลงมาหน่อย ไปที่หน้าต่อติ
อืม ไหน
สาว
อ๋อตายหม้อโอ้ยภาพนี่เต้น ภาพนี้วัดเซียวจะนับ <laughs> เมื่อวางหน่อย โบดเคยตุ้ยมวยเลย
ไปจุดเลย
อืม
บอกว่าถ่ายตุ้ยมวยไว้ เราถ่ายทุ่มเลย
อ๋อเจ๋งละบรรยากาศ
เออ นี่ ปันท่า
อันนี้มันพา
เอ้ยเนี่ยมุมรอไม่เคยเลย
เนาะอยู่นี่ทุกห้อง
นี่ถ่ายตลอดจอตะหน่วยจอตะเทียบ
เจ้าจะเทียบได้นี่อยู่นี่ทุกห้อง
หมอ
ถ่ายจอตะได้โอ้เป็นตาเปรี้ยวเด้อตลอด
โอ้ อันนี้เครื่องดื่มป่ะนี่
อยู่ตอนหนึ่งไฟมือโอ้ย จองแรงต้องมือตาย
เดี๋ยวก็จ้องเริ่มมาท่ายอะตอนไหน
จองแรงถ่ายรูปเรื่องนู้นเตอร์เดี๋ยวถ่ายเนี่ย
ถ่ายชมวิว
ถ่ายเตอร์
เอาอีก
ถ่ายรูปเรื่องนู้นเตอร์
เอาเริ่มมอเริ่มมอ ตาเริ่มมอวัดเสียวขนาดนา ไม่เด้อน้ำมันเลิงอยู่บนเลิงมาเด้อบาท น้ำมันเลิงมาก็มันดอลบนนี่เด้อ
มาบนแต่ มันดอลบนนี่เราทำดอลติดเลย
นี่ อากีเนี่ยดอลบนนี่ตายึงนี่แน่นอนนี่
สุดยอด
สุดยอดของมันนี่
หน่วย
เอ้ยกวนตะบูดเตี้ยบ้าเลย
ไปดอลซีไอ้สมจ่าฮะ
คนค่อยตัว
ไอ้เคยเราไปเต่าหน้าเปลี่ยนเลย
มันเคยวัดงอมวัด นัก นี่วัดพระเจ้านี่นี่
นี่เนี่ย มาแต่หาพวกเฮ้ยพวก เล่นนะ ไปที่
หน่วยคนเคยโอ้คนเคยครอบเดือดร้อนกูอ๋อเจ้าหน่วยพอ
เพียงไม่กรอบเลย อะไรเพียงไม่กรอบเลยกันไหน เดี๋ยวนี้เจ๊
หาวใส่บ่มลือพองตีเด้อบาด
เที่ยง
เปียกต่อ
ก็คือ